ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติคลองลานแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปด้านใน เราก็ต้องไปซื้อบัตรค่าบริการก่อนนะครับ ตามมาเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
This is ticket purchase ในขณะนี้นะครับ เราได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาดูกันนะครับว่าอัตราค่าบริการมีเท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับคนไทย for Thai people ผู้ใหญ่ 40 บาท และสำหรับเด็กอายุที่ 3-14 ปี 20 บาท Child 14 to 14 years 20 บาท For foreigners สำหรับชาวต่างชาตินะครับ Adult 200 บาท ผู้ใหญ่ 200 บาท Child under 14 100 บาท เด็กที่อายุต่ำกว่า 14 ปี 100 บาท No entrance free for children under 3 years and adult over 60 years และสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 3 ปี และผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป สามารถเข้าใช้บริการอุทยานแห่งชาติคลองลานฟรีครับ
อุ้ยคุณนายดูสินั่นคืออะไรอะไปดูไหมไป
ได้
สวัสดีครับคุณเจ้าหน้าที่คือพวกผมอยากรู้ว่าแผนที่ที่อยู่ตรงหน้าพวกผมเนี่ยมันเป็นแผนที่อะไรเหรอครับ
สวัสดีครับ อ๋อ อันนี้คือแบบจำลองลักษณะภูมิศาสตร์ลักษณะภูมิประเทศนะของอุทยานแห่งชาติคลองลาน ก็จะเห็นเส้นสีส้มๆนี้คือเส้นแบ่งเขตอุทยานแห่งชาติคลองลานนะพื้นที่ประมาณ 300 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 187,500 ไร่นะครับก็ทำให้เราเห็นเนี่ยเส้นชั้นๆนี่คือเส้น contour ทำให้เราเห็นในลุ่มน้ำต่างๆลุ่มน้ำต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงยอดเขาต่างๆด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกคลองลานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจระบบนิเวศภายในป่ากันดีกว่านะครับ ไปกัน หลังจากที่เราได้เดินสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกคลองลานนะครับ พบว่ามีสัตว์หลายชนิดที่มีลักษณะหน้าตาที่แปลกประหลาด และก็พืชหลายสายพันธุ์ที่เราไม่เคยเห็นในสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ
แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าในป่านั้นจะมีสัตว์ป่าชนิดไหนอาศัยอยู่อีกบ้างล่ะ
ถ้าพวกนายอยากรู้ เดี๋ยวเราจะไปที่บ้านเสือกัน ไปกัน ไป
ไป
นี่ไง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเสือกันแล้วนะครับ ภายในบ้านเสือก็จะมีการจัดแสดงภาพ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติคลองลาน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ตามมากันเพื่อนๆ
Let's go.
ก็ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่วิทยากรอธิบายให้เราฟังว่าด้านในเนี่ยมีการจัดนิทรรศการยังไงบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จริงๆที่นี่คือเป็นศูนย์ รวบรวมข้อมูล Smart Patrol นะก็คือข้อมูลที่เขา ไป ติดตั้งกล้องดักถ่ายแล้วก็ข้อมูลการลาดตระเวนนะเราก็จะมารวบรวมไว้ที่นี่คือการเจ้าหน้าที่เราก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งภาพถ่ายจากกล้องดักถ่ายด้วย แล้วก็ข้อมูลการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่ด้วย ซึ่งในนี้ก็จะมีนิทรรศการเนาะ อันนี้ก็เป็นนิทรรศการที่ บอกให้เรารู้ถึงโครงการฟื้นฟูประชากรเสือโคร่ง และสัตว์ป่าในผืนป่าตะวันตกตอนบนนะครับ ก็ งานด้านต่างๆกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราทำกันก็มี 4 ด้านด้วยกันนะส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นภาพสัตว์ป่าที่ได้จากกล้องดักถ่าย ซึ่งก็จะมี QR code เราสามารถใช้โทรศัพท์เนี่ยสแกน QR code แล้วเราก็จะเห็นภาพเป็นภาพวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวนะที่ได้จากกล้องดักถ่ายนะอยากจะดูสัตว์ชนิดไหน ซึ่งก็มี สัตว์ที่ค่อนข้างจะชุกชุมในผืนป่าอุทยานแห่งชาติคลองลาน กล้องดักถ่ายเนี่ยเวลาเราไปติดตั้งในป่า เราจะติดตั้งจุดละ2ตัว ต้องติด2ตัวคนละฝั่งกัน กล้องจะทำงาน2อย่าง กล้องตัวหนึ่งจะทำงานโดยการถ่ายภาพนิ่ง อีกกล้องอีกตัวก็จะทำงานโดยการถ่ายภาพเคลื่อนไหวหรือภาพวิดีโอ ซึ่งการถ่ายโดยการใช้วิดีโอเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าพฤติกรรมเป็นไง โดยเฉพาะเสือโคร่งมันจะมีลายที่ไม่เหมือนกัน เสือโคร่งแต่ละตัวจะมีลายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กล้องถึง2ตัว เพื่อให้เห็นลายของเสือแต่ละตัว เราจะได้มาแยกได้ว่าไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไร ตัวนี้มีชื่อหรือยัง หรือว่ามันมาจากที่ไหนครับ ประมาณนี้ครับ
จุดตรงนี้นะจะเป็นจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชนเผ่าชาวไทยภูเขาจังหวัดกำแพงเพชร โดยศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดกำแพงเพชร โดยร่วมกับอุทยานแห่งชาติคลองลาน โดยการนำผลิตภัณฑ์ของชนเผ่าชาติพันธุ์ของม้งและก็ปากายอค่ะ เข้ามาในจำหน่ายที่นี่ค่ะ เชิญไปชมกันเลยค่ะ ชุดที่หนูใส่แล้วก็ชุดที่เพื่อนใส่นะคะ จะเป็นการปักด้วยมือของชนเผ่าม้งค่ะ ชุดนี้จะเป็นการใช้ลวดลายของศิลปะเข้ามาช่วยค่ะ เป็นการใช้เส้นตรงเส้นหยักหรือเส้นโค้งค่ะ เพื่อให้มันเข้ากับยุคทันสมัยค่ะ ชุดที่เพื่อนใส่2ชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดของชาติพันธุ์ปากายอค่ะ จะเป็นการนำเครื่องทอผ้าด้วยมือขึ้นมาทำค่ะ จะมีลักษณะโดดเด่นแล้วก็เป็นลักษณะดั้งเดิมค่ะ จะมีลักษณะที่เป็นลวดลายดอกไม้แล้วก็ลวดลายเส้นตรงค่ะ นอกจากชุดที่เพื่อนๆใส่นะคะ จะมีชุดแบบดั้งเดิม แล้วก็ชุดแบบทันสมัยมาจำหน่ายที่นี่เพื่อจะได้ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมแล้วก็เลือกซื้อได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ของพวกเรา เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาเรียนรู้กับพวกเราได้นะครับ สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
บาย